เขียนบ่เป็น
ตัวใดก็ลูกตัวใดก็19
9
หือ
9
1969เพิ่นว่า
อ่ะ มาดิน
อย่าเฮ็ดลูก
อาเบียดอ่ะ
หือเลขหยัง
เลข 9มันแดง
เออ
9
19
6
เอาละแม่19มีอยู่ในเทเลอร์อยู่หันนี่
196
ไหน
19 นี่เด้นี่เด้นี่ 19นี่
196 เพิ่นน่ะ บ่ได้ยินบ่ถ่ายมันน่ะ196
อืม
บอกได้แม่69 96ซื้อแหละ ไปแล้วได้ไหมไปแล้วได้
เอาไปบอกแม่บายเบิ่งดู
อาจารย์ภูผา ตัวไหนลูก สี่ดิ ไหน19อยู่ไหน
ไม่
สี่นี่สี่นี่
ทำไม
มาสี่กันนี่
เอาไว้แล้วเนาะ
นี่ เร็วเร็ว
บ่เอาแล้วเอาไว้แล้วบ่เอาแล้ว
เออบ่าว เออแน่ซื้อ943มาออก843
ไปทางใดต่ออีก ไปบอกเลขต่ออีกบ่
เอาสี่สี่ตัวไหน
196บ่ได้ทำไมเอ้ย
5 3
1963บัดว่าได้บัดนี้
สามหยัง
5 3
สามหยัง
5 3
หือ
8
ว้า
38ว่าติ
5 8
ที่ทำไม
เตรียมหลบ
เออ
425ว่า38
425เสือแสงถึกแน่
25ว่า38มันว่าเนาะ
สองหาตัวไหนลูกสี่
มันถามว่าปากมันเว้า38
9ปัก
ตัวไหน
ปัก
ใส่ผัก
ตั้งเอาเด้อจักสิตัวใด
ปักกับเรียน
อืม
ปักกับปัก
ตัวไหน
กับดี9
เก้านะ
ยังหา496อยู่96หั้นบ่ได้ถิ่มเลย
อันแหล่บุญ อีดูบุญ อาบุญ
ตัวไหน
บุญ โอบุญ
ตัวไหน
โอ้
จักว่าภาษาหยังเนาะ
บุญ
440ได้ทำไมเอ้ย
อืม
บุญ
ศูนย์หยัง
อาบุญ
ศูนย์หยัง
ศูนย์ว่าบุญ
บุญ
ศูนย์หยัง ศูนย์บน ศูนย์หยัง
440ว่าบุญเพิ่นว่า
มันสี่ใส่สองหาศูนย์สี่โหลดสองหา
25มันเว้า
ว่าหามันสี่หา
ทำไม
กูก็ถอดแสงให้กูสิพอเงิน
25ปะได้มันเว้าว่า38มันว่า
เออ
เออ25มันสี่เสเลข25มันว่า38มันว่า
เออ เก็บเลยทวินมาแล้วเก็บเลยทวิน
425ว่า38จับเอาเด้อผู้ใดก็ได้ จับเอาตัวใดก็จับเอาโลดไผมีดวง แล้วแต่ดวงได้จะจับบ่ถือก็บ่ได้